สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้สาวขอนแก่นพากินก็สิมาพากินยำมะม่วงปูม้าปลากรอบจ้า พร้อมแล้วเราก็มาลงมือยำมะม่วงกันนะจ้าเนาะ มาจ้าพี่น้องพร้อมแล้วเราก็มาลงมือยำมะม่วงกันจ้า ก่อนอื่นนะจ้าก็เอาพริกกระเทียมตะไคร้ ตำพอหยาบๆนะจ้ะ ตำ โอเค ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวใส่ไปจักหน่อยจ้ะ ใส่ปลาร้านิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย โอเคค่ะ ชูรสจ้ะ ชูรส รสน้ำปลาปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำเชื่อม ใส่กันเข้าไป น้ำมะนาวจ้ะ น้ำมะนาวเล็กน้อย มะนาวเนี่ยบ่ต้องใส่หลายก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเราสิใส่มะม่วงอยู่มันจะสุกอยู่ คนจ้ะคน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  ปลากรอบใส่เลยจ้ะพี่น้อง ปลากรอบก็ไปซื้อมาเมื่อวานนี่แหละจ้ะ ปลากรอบกรอบทอดใหม่ๆ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งใส่นิดหน่อย โอเคค่ะคนจ้ะคนคนคน ชิมจ้า แซ่บนัวแซ่บนัว ชูรสอีกจักหน่อยนะพี่น้อง ร่างกายต้องการผงชูรส จ้ะ ต่อไปก็ หอมแดงซอยมะม่วง ลงไปเลยค่ะ น้ำลายแตกแล้วล่ะพี่น้อง ปูก็ปู ปูล่างทำความสะอาดแล้ว ล้างทำความสะอาดอย่างดี จั่งบ่คาวพี่น้อง แช่น้ำโซดาจักหน่อย คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ผักชีใบเลื่อยลงไปเลยจ้า หอมเปรย์บ้านเฮาแล้วพี่น้อง เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวค่ะ เสร็จแล้วจ้า บาดนี้ กินนำกันเด้อจ้า บัดนี้พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวขอนแก่นพากินคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สาวขอนแก่นพากินก็สิมาพากินยำมะม่วงปูม้าค่ะ ยำมะม่วงปูม้าปลากรอบ แซ่บๆ เผ็ดๆ จ้ะ ยั่วๆ จ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจสาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้า พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปจ้า <laughs> พร้อมแล้วเราก็มาลงมือกินกันเลยนะจ้าเนาะ มื้อนี้กินข้าวแล้วพี่น้องคิดอยากกินเผ็ดๆ จวดๆ ยำมะม่วงกันนะ เผ็ดเผ็ดจวดๆ แซ่บๆ กำลังพอดีกินแล้วจ้ะนี่ ตัวใหญ่หลายมันบ่แซ่บ เบบี้แครอท จะมีปลากรอบ มีกุ้งแห้ง ปลากรอบ พาพี่น้องชอบเข้า ปูสดๆเนื้อมันๆ อาหารว่าง เขากินแล้วมันกินอาหารว่าง เรียกน้ำย่อย รอบบ่าย ปลากรอบเน้นๆ ปูนี่ก็เพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง เขาเจ้าเอามาจากเรือสดๆ เนื้อหวานสวย แซ่บปะ บ่เคยกินจั่งซี้ ถ้าร้อนหน่อย ก็เลยซื้อมาลองกินเบิ่ง ทายอยู่พี่น้อง มาจับมานวดกันนะจ๊ะ เผ็ด เผ็ดต้องแซ่บ เผ็ดนัว เผ็ดนัว ปูนี่ก็เลือกเอาแต่ตัวแม่ ตัวแม่ตัวน้อยๆ มันก็มีไข่อยู่เด้อจ้ะ มากินไข่ปู ปลากรอบ หวานกรอบนิดเดียว กรอบเวอร์ หาน้ำ ซดน้ำ เผ็ดสด หวานหวานกรอบกรอบ ปลากรอบว่ามันเจ้าสิขายแพง ก็บ่แพงหรอกพี่น้อง ถุงบักใหญ่ 30 บาท แซ่บ <laughs> หลุดปาก มีผักหายากก็ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ทางบ้านเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ทางบ้านพี่บ้านน้องเป็นจั่งใดเนาะ อากาศ ฝนตกบ่ อยู่พี้ฮ้อนคัก บ่เห็นฝนหลายมื้อละ เจ้าค่ะ ต้องจับ แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้องจ้า เผ็ดแซ่บเผ็ดนัว เอาล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนสิไปจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้า